โอเคครับเพื่อนกันขอกราบสวัสดีเช่นเคยในการยินดีต้อนรับสู่เน่ง reaction เมื่อสักครู่นี้ Official BNK48 บอกว่า จะมีการปล่อย ตัวอย่าง MV นะครับ Sayonara Crawl เพลงล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุดซิงเกิล 11 BNK48 จะปล่อย 15:11 นาทีผมก็เลยมาตั้งตรงนี้รอ มาลอง reaction MV จะเป็นอย่างไร ตรงนี้สดๆ ตอนนี้เวลา 15:10 นาทีแล้ว ตอนนี้ได้แต่รอคอยครับผม มาในแบบออฟไลน์วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ มาดักรอ มาดูพร้อมกัน ตื่นเต้นมากจะเป็นอย่างไรแล้วเป็นยังไง เนื้อแปลไทยจะเป็นอย่างไรเราคงยังไม่ได้ฟังตัวเพลงเท่าไหร่หรอก นิดๆหน่อยๆ แต่ MV จะมีลักษณะเป็นอย่างไรมาแล้วมั้ง 11 ละแป๊บหนึ่ง ตื่นเต้นเร้าใจมายัง ยังไม่มี ยัง มีความตื่นเต้นนะ ปล่อยหรือยัง ผมพยายาม refresh อยู่ ยังไม่มีอะไรที่ YouTube นะครับ น่าจะมีแจ้งเตือนรอสักครู่ ตื่นเต้นนะ ไปครับมายัง ยังไม่มีแจ้งเตือนยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีอะไร เขาบอกกับเราที่เพจ BNK48 นะครับ จะมีการปล่อยตัวอย่าง Sayonara Crawl รออยู่ ยังไม่มีอะไรยังไม่มี <laughs> รอนะจ๊ะรออยู่นะจ๊ะเนี่ย รอครับรอฮะ refresh ก็ refresh อีกทีครับมันยังไม่มีครับผม อย่างไรสิ12แล้วก็ยังไม่มา Official ยังไม่เปิดสาธารณะให้เห็นนะครับผม ยังครับยังฮะยังไม่มีครับ ผมนี่กดหน้าแรกรัวๆเลยทีเดียวยังไม่มีครับผม รอดูก่อนนะ มาแล้วนะครับผมมานะเดี๋ยวเขาดู โอเคจะเป็นอย่างไรสำหรับ teaser Sayonara Crawl BNK48 อุ้ย 4K ด้วย 18 วินาทีพร้อมแล้วเชิญชมพร้อมกันโอเคไป BNK48 ถ่ายที่เกาะ ที่ไหนอะ ถ่ายทะเลโหภาพสวยมากโอ้โห มีท่าไล่ลำด้วย นี่คือชุด เห็นมือเห็นไม้เห็นแต่มือเห็นแต่ไม้ไม่มีเพลงหมายถึงว่าไม่มีเนื้อเพลง ไม่มีอะไรเลย เขาบอกว่า MV วันที่ 20 เดือน 3 นี้แหละ ก็อีก 2 วันก็เตรียมรอฟัง Sayonara Crawl นะครับ MV Teaser 1 แสดงว่าจะปล่อยมาเพิ่มอีกแน่ๆอันนี้คือ 1 อยู่ น่าจะมี 2 3 4 อาจจะตอนกลางคืนนี้ก็ได้พรุ่งนี้อะไรตอนแรกนึกว่าจะมีอะไรยาวมากมายไม่มีอะไรดูอีกรอบนึงเพื่อนๆ เปิดมาที่ ถ่ายตรงไหนไม่รู้ ทะเลแสนงาม น้ำสีครามสดใส แต่ไม่มีเรือใบ ถ่ายที่ขาขาวๆของน้องๆคนไหนก็ไม่รู้ ไม่ใส่รองเท้ามีเมมคนหนึ่งใส่ที่รัดตรงข้อขาน้อง มีใส่กำไลกันด้วยแต่เราไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ไม่รู้ว่าใครกำลังไล่ลำอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นขาของใครยังไงเมมคนไหน ถ่ายมาที่เสื้อสีฟ้า เสื้อสีนี้ไม่รู้พี่เชอหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีถักเปียสองข้าง มัดแจะมัดแกะ มีแค่นี้กับตัวหนังสือน่ารักน่ารัก Sayonara Crawl จะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันได้วันนี้ขอบคุณมากตอนแรกนึกว่าจะได้เห็นน้องๆ แบบเต็มๆหรืออะไรอันนี้ถ่ายแค่มือไม้ต้นขาเรียวขาเท่านั้นเองโอเคไปแล้วนะจ๊ะฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยครับผมเจอกันใหม่